ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการนะครับจัดแหวนและก็วิธีการใส่แหวนของรถสองจังหวะในตระกูล Honda Nova Tena Sera Smile นะครับเพื่อนๆซึ่ง การประกอบแหวนในรถสองจังหวะนั้นแหวนรถสองจังหวะจะมีอยู่สามตัวด้วยกันจะใส่ยังไงตัวไหนอยู่ล่างตัวไหนอยู่บนคลิปนี้มีคำตอบให้นะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่า ในการประกอบลูกสูบแหวนของรถสองจังหวะในตระกูลโนวานี้นะครับการประกอบแหวนจะไม่เหมือนรถรุ่นอื่นๆนะครับเพื่อนๆจะไม่เหมือนรถรุ่นอื่นๆตรงไหนอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้เรามาพูดมาคุยกันนะครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยนะครับในขั้นตอนของการประกอบลูกสูบแหวนเราก็ต้องเช็คสลักลูกสูบก่อนนะครับเพื่อนๆโดยการใส่กิ๊บล็อกเข้าไปหนึ่งข้างก่อนนะครับใส่กิ๊บล็อกเข้าไปหนึ่งข้างแล้วก็ใส่สลักเข้าไปนะครับเพื่อตรวจสอบว่าสลักลูกสูบของเรายาวเกินไปหรือไม่นะครับเพื่อนๆถ้าสลักยาวเกินไปก็ทำการเจียออกนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่กิ๊บล็อกอีกข้างหนึ่งไม่ได้นะครับเพื่อนๆถ้าสลักยาวเดี๋ยวมันเดี๋ยวสลักจะหลุดนะครับเพื่อนๆ กิ๊บจะหลุดสลักจะหลุดนะครับให้ให้ระวังด้วยให้ทำการตรวจเช็คด้วยนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับเรามาดูแหวนรถสองจังหวะกันนะครับเพื่อนๆแหวนรถสองจังหวะนั้นจะมีอยู่สามตัวเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นเห็นไหมนะครับตัวหนึ่งมันจะบางๆเล็กๆเป็นรูปหยักๆอ่านะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็เป็นแหวนอัดอีกสองตัวนะครับไอ้แหวนบาง แล้วตัวเล็กๆตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าแหวนลานนะครับเพื่อนๆแหวนลานอ่าถ้าเป็นแหวนลานในรถสี่จังหวะเขาก็ใช้กวาดน้ำมันใช่ไหม นะครับเพื่อนๆใช้กวาดน้ำมันอ่ากระจายใส่กระบอกสูบกับกวาดน้ำมันกลับลงมานะครับเพื่อนๆแต่แหวนลานในรถสองจังหวะทำหน้าที่อะไรนะครับเพื่อนๆอ่านะครับอ่าเดี๋ยวเรามาพูดมาคุยกันมารู้กันมารู้จักกันกับแหวนลานนะครับเพื่อนๆในเมื่อเรารู้จักกับแหวนไปทั้งสามตัวแล้วนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะทำการประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนนะครับทั้งสองจังหวะทั้งสี่จังหวะนะครับเพื่อนๆผมอยากให้เพื่อนๆทำการตรวจเช็คร่องแหวนกันก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าทำการตรวจเช็คร่องแหวนกันก่อนนะ ก่อนที่เราจะทำการใส่แหวนเข้าไปแต่ละตัวนะครับเพื่อนๆเพราะว่าร่องแหวนมีบทบาทสำคัญกับตัวแหวนมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับร่องแหวนมีบทบาทสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาผมได้ทำคลิปของ อ่า Honda คลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ ไปนะครับมีการประกอบแหวนมาผิดทำให้แหวนติดตายคาร่องอันเนื่องมาจากนะครับไม่ได้ส่องไม่ได้ดูเลยนะครับว่าร่องไหนล่ะร่องแหวนตัวไหนหนาร่องแหวนตัวไหนบางก็ใส่มานะครับแหวนติดตายคาร่องรถไม่มีกำลังอัดสตาร์ทติดยากนะครับในเคสที่ผ่านๆมานะครับเพื่อนๆดังนั้นให้เพื่อนๆทำการตรวจเช็คร่องแหวนก่อนนะครับเพื่อนๆร่องไหนกว้างร่องไหนแคบนะครับร่องไหนลึกร่องไหนตื้นนะครับแล้วค่อยมาดู แหวนอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆแต่ในเคสนี้นะครับร่องบนลึกร่องล่างตื้นนะครับเพื่อนๆนะครับการใส่แหวนลานนะครับผมจะใส่เข้าไปในร่องที่สองนะ แหวนลานที่แถมมานะครับเพื่อนๆแหวนลานที่แถมมาให้เอาไปใส่ร่องที่สองหรือว่าร่องล่าง นะครับถ้ามีมานะถ้าไม่มีมาก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆอ่าถ้าไม่มีมาก็ไม่เป็นไรนะครับ แหวนลานนะครับทำหน้าที่อะไรนะครับแหวนลานนะครับแหวนลานก็ทำหน้าที่ ขยายนะครับขยายแหวนตัวที่สองนะครับเพื่อนๆขยายแหวนตัวที่สองให้ สนิทกันกับกระบอกสูบเพื่อป้องกันกำลังอัดรั่วไหลนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าจะใส่ถ้ามีก็ใส่ถ้าไม่มีก็ไม่ใส่ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูนะครับแหวนอัดสองตัวบนนะครับเพื่อนๆแหวนอัดสองตัวบนเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่านะครับ ตัวด้านขวานะครับจะหนากว่านะครับตัวด้านซ้ายจะบางกว่าอ่านะครับถ้าเรามองมุมนี้นะมุมด้านข้างนะครับเพื่อนๆนะครับนี่เห็นไหมนะครับความโตมันแตกต่างกันเลยแหวนสองตัวนี้ดังนั้นนะครับไอ้ร่องที่ลึกๆนะครับควรที่จะอยู่กับแหวนหนาๆนะครับอ่าร่องที่ลึกๆก็ควรจะอยู่กับแหวนหนาๆร่องแหวนอ่าร่องตื้นๆก็ควรที่จะอยู่กับแหวนบางๆใช่ไหมนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือขั้นตอนการการตรวจเช็คแหวนนะครับก่อนที่จะประกอบนะแต่ไม่ได้หมายความว่าจะนำไปใช้ได้กับทุกเคสเสมอไปนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆเรามาดูอักษรที่ปากแหวนกันนะครับเพื่อนๆอักษรที่ปากแหวนนะครับจะมี R กับ สอง อาร์ นะครับเพื่อนๆ R เดียวก็คืออักษรตัวเดียวเป็นแหวนตัวที่หนึ่งนะครับ สอง อาร์ ก็คือแหวนตัวที่สองนั่นเองนะครับเพื่อนๆในการประกอบเราจะดูอย่างนี้นะครับเป็นพื้นฐานไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆในการประกอบรถสองจังหวะในตระกูลโนวานะครับเพื่อนๆนะครับไอ้เจ้าตัว สอง อาร์ นะครับอ่าถ้าเรามองมุมนี้นะครับมันจะแคบนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ถ้าเรามองที่สันของแหวนนะครับ สันของแหวนจะโตกว่านะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบแบบผิดๆให้ดูก่อนนะครับอันนี้ก็คือเอาแหวนตัวที่สองมาใส่ร่องบนนะครับเพื่อนๆเอาแหวนตัวบางมาใส่ร่องบนนะครับมันใส่ไม่เข้านะครับเพื่อนๆมันเข้าไปได้แต่ว่า อ่าเวลาเราบีบแหวนเข้าไปนะนะครับแหวนมันจะไปติดตายคาร่องนะครับแหวนมันไม่มุดเข้าไปในร่องนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเราขืนประกอบเข้าไปในตัวเครื่องนะครับกำลังอัดของเราจะรั่วนะครับก็กลายเป็นว่าแหวนติดตายคาร่องนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้น นะครับถ้าเพื่อนๆทำการตรวจเช็ค แบบนี้แล้วนะครับถ้าแหวนไม่เข้าไปในร่องก็ให้เพื่อนๆสลับร่องแหวนได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าในตระกูลโนวานะครับเพื่อนๆในตระกูลโนวาเนี่ยนะครับ แหวนตัวบางจะอยู่ด้านล่างแหวนตัวหนาจะอยู่ด้านบนนะครับให้สังเกตดีๆนะครับเพื่อนๆแหวนตัวบางจะอยู่ด้านล่างนะตระกูลโนวานะ อ่าแหวนบางอยู่ด้านล่างนะครับแหวนหนาอยู่ด้านบนนะครับซึ่งนะครับมันจะสลับกันกับค่ายอื่นๆเขานะครับในรถสองจังหวะนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเราก็สังเกตดูดีๆนะครับ อ่าบางเคสนะครับเพื่อนๆก็นะครับจะมาตามสเปคนี้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับบริษัทผลิตลูกสูบด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับเราก็ต้องดูเป็นเคสเป็นเคสไปนะครับบางเคสเขาก็ทำมาเหมือนรถค่ายอื่นๆนะ อ่าถ้าเราไปซื้อลูกสูบของเทียมมานะครับเพื่อนๆแต่ถ้าบางเคสเขาก็ทำมาเหมือนสเปคแท้เลยก็คือ บางอยู่ล่างหนาอยู่บนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆนะครับตัวแหวนที่บางนะครับเพื่อนๆเขาออกแบบมาเพื่อ นะครับให้ร่องนี้สามารถใส่แหวนลงไปสองตัวนะครับเพื่อนๆก็เลยทำเป็นแหวนบางมานะครับเพื่อนๆนะครับแหวนบางนะครับแล้วก็ข้างใน ข้างในตัวแหวนร่องที่สองนะครับก็จะมีแหวนลานอยู่อีกหนึ่งตัวนะครับก็เลยกลายเป็นร่องนี้นะครับเป็นแหวนบางนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับในส่วนร่องบนนะครับก็จะเป็น อาร์ เดียวนะครับเป็นตัว อาร์ ตัวเดียวนะครับเพื่อนๆก็คือแหวนตัวนี้จะหนาร่องจะลึกนะครับเพื่อนๆแต่ว่าความกว้างของร่องแหวนนะครับจะกว้างน้อยกว่าตัวล่างนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือวิธีการประกอบนี่ถ้าเราประกอบ ถูกต้องมันจะเป็นแบบนี้นะครับเสาเราสามารถโยกแหวนขึ้นลงขึ้นลงเช็คได้เลยนะครับเพื่อนๆว่าแหวนเข้าไปอยู่ในร่องเต็มที่ไหมนะครับนี่นะครับเราจะหมุนแหวนรอบตัวลูกสูบได้เลยนะครับถ้าเราประกอบถูกนะครับเพื่อนๆ นะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆเวลาเราประกอบนะ เวลาเราประกอบแหวนนะครับเพื่อนๆที่ลูกสูบนะครับจะมีสลักอยู่เห็นไหมนะครับเขาจะมีสลักล็อกปากแหวนนะครับในรถสองจังหวะนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อป้องกันแหวนเลื่อนนั่นเองนะครับเพื่อนๆถ้าหากรถสองจังหวะแหวนเลื่อนนะครับเพื่อนๆแหวนเลื่อนหมุนไปรอบลูกสูบเนี่ยนะครับแหวน นะครับปากแหวนจะไปขัดกันกับช่อง pot นะครับจะทำให้แหวนหักนะครับเพื่อนๆดังนั้นเขาจึงนะครับจะต้องทำการล็อกปากแหวนให้อยู่กับที่นะครับในรถสองจังหวะนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราได้รู้วิธีการประกอบแหวนของรถตระกูลโนวาแล้วนะครับนั่นก็คือนะครับแหวนตัวบางกับแหวนลานจะอยู่ในร่องที่สองนะครับเพื่อนๆนะครับแหวนลานอยู่ในร่องที่สองอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแหวนนะครับแหวนอัดเนี่ยตัวบางนะครับจะอยู่ร่องที่สองนะแหวนอัดตัวหนาจะอยู่ร่องที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆในรถตระกูลโนวานะครับเพื่อนๆนะครับอ่าทีนี้นะครับก็นะครับอย่าลืมนะครับทุกครั้งก่อนที่เราจะทำการประกอบเสือสูบลูกสูบแหวนนะในรถสองจังหวะทุกค่ายทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะ อันดับแรกเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับให้ทำการลบคมช่อง port ไอ ดีและก็ช่อง port ไอเสียทุกช่องทุกขอบทุกมุมด้วยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้นะครับ แหวนเราไปกัดกันกับช่อง port นะครับเพื่อนๆความคมของช่อง port จะทำให้แหวนสึกหรออย่างรวดเร็วนะครับก็อย่าลืมปรับแต่งกันด้วยก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆอย่างคลิปที่ผ่านๆมานะครับ ที่ได้ทำคลิปแนะนำวิธีการลบคมช่อง port ไปแล้วนะครับเพื่อนๆทีนี้ก็นะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการ test นะครับเพื่อนๆถ้า test ว่าลูกสูบจะสามารถเข้าไปในกระบอกสูบได้ไหมก่อนที่เราจะทำการประกอบนะ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆสลักนะครับสลักล็อกปากแหวนนะครับจะอยู่ตรงกลางระหว่างปากแหวนสองข้างนะครับเพื่อนๆแล้วก็ นะครับถ้าเราจัดได้ตรงแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็ดันลูกสูบเข้าไปแบบนี้นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเคสไหนเราดันลูกสูบเข้าไม่ได้นะครับเคสไหนเราดันลูกสูบเข้าไม่ได้ก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าปากแหวนของเราไปนั่งอยู่บนสลักล็อกปากแหวนนะครับเพื่อนๆแล้วก็นะครับถ้ายังใส่ไม่ได้อีกนะครับก็ให้ทดลองทำการถอดแหวนลานไอแหวนตัวหยักๆอยู่ในร่องที่สองออกนะครับเพื่อนๆแล้วค่อยทำการประกอบใหม่นะเพราะว่าแหวนลานนะครับจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าลูกสูบบางยี่ห้อไม่แถมแหวนลานมานะครับเพื่อนๆเอาคลิปหน้าเรามาประกอบเสื้อสูบกันจริงๆจังๆครับเพื่อนๆ